Whatever day, whatever day, whatever day, whatever day, Whatever day, I can do what the fuck I want. What's up whatever day ไม่รู้ว่า อี พี ที่แล้วไปยังไงบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ เยอะๆๆเยอะๆ อี พี เนี้ยจะเข้าไปดูในห้องอีกรอบนึงนะครับว่าเสื้อผ้าพี่เดย์มีอะไรบ้าง ก็ต้องโละทิ้งแล้วเพราะมันเยอะแน่นมากมากครับ มีทั้งเสื้อมีทั้งแว่นนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่าในห้องนี้มีอะไรบ้าง อ่า ห้องนี้ นี่คือคลังเสื้อนะฮะ walk in closet ของเรา ตรงนี้ก็โหเสื้อเพียบเหมือนกัน ต้องแบบมันจะมีต้องมีโละทิ้งไปบ้างอะนะ
นี่แค่ชั้นสอง
อ่า
ชั้นสามมีอีกนะคะ
นี่เสื้อตัวนี้เพิ่งได้มา ยังไม่ได้ใส่เลยเพิ่งไปซักมาด้วยไอ้นี่โห เดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ในโชว์นะ Show me the money นะ แล้วก็มาอย่างนี้ นี่แหละ ประมาณไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวขอดูโซนนู้นหน่อยสิ โห นี่คือเสื้อยืดทั้งหมด หมวก
ใช่
รองเท้า
หมวกนี้เดี๋ยวต้องจัดใหม่ด้วย เดี๋ยวต้องดูว่าอันไหนจะต้องโละทิ้งไปด้วย แล้วก็มันอาจจะดูไม่เรียบร้อยไปหน่อยนะ แต่ก็ โห ตรงเนี้ย
ได้ข่าวว่าวันนี้จะจัดใช่ไหมคะให้เรียบร้อย
ใช่ จะต้องจัดตรงนี้ให้หมด
พี่เดขาอันนี้คือคลังน้ำหอมของใครคะเนี่ย
เออ รวมกันสองคนเลยเรามีแค่อันเดียวตอนนี้
พูดให้ตัวเองดูดี <laughs> อันไหน
<laughs> ชอบกลิ่นนี้ อ่า ของ ดี เอ็น จี Dolce Gabbana
อามานี่ เอากามานา แล้วก็ของยูอีกอันนึง
นี่นะฮะ โชว์มันรสสีดำอ่ะ
สีดำกับสีขาวไง
อันนี้นะ เออโอ้ อันนี้แบบกลิ่น
Red Oak
เอ่อ Red Oak เหรอ ใช่ชอบหอมมาก
กลิ่นนี้หอม
ชอบมาก แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ชอบอีกอันหนึ่งของ gucci
อันนั้นของหวานค่ะ
ฮะ เดี๋ยวก่อน อะไรมาของหวานได้ไงวะ
โอ้ เซ็กซี่ทันที
เฮีย
นี่ก็เป็นคลังน้ำหอมของหวานทั้งหมด
อืม
มันหมดไปแล้วเยอะมากๆนี่
เออนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ก็ชอบอีกอันหนึ่ง
อันนี้
The Body Shop
เออ
อันนี้แบบว่าเป็นน้ำมันนะ นี่นี่นี่มันจะเป็นน้ำมัน แล้วเราก็แต้มเข้าไปตรงหลังหู แต้มเข้าไปตรงนี้ แต้มไปตรงนี้
โอ้ แค่ออกมาก็ได้กลิ่นแล้วอะ
แรงมาก วันนี้มันเป็นเหมือนหัวน้ำหอมเลยอะแบบ
เออ
แบบอืม แต้มแค่นี้ คุณยายให้มา หอมมาก ดูแว่นก่อนไหม นี่คือคลังแว่นของเรา อันนี้ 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 อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใส่นะ มันแล้วแต่โอกาส ทรงวินเทจ วินเทจหน่อย
เข้ากับผมตรงนี้มากเลยนะ
นี่นะครับ โอ้โห ใช่เลยอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ทรงผมเลยเนาะ
เออ
อันนี้ก็เข้ากับทรงผมนี้ด้วย อืม นี่ครับคือต้องแบบว่าเดินแบบ
สรุปตัดทรงนี้ตลอดเพราะว่าใส่แว่นทรงไหนก็หล่อ
เออดีจัง
เอ้ยดีใจอ่ะ
และนี่แว่นอีกอันหนึ่งที่ใส่บ่อยนะครับเป็นสีขาวใส่บ่อยถ้าใครดูในคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ย จะเห็นบ่อยใส่แว่นอันนี้บ่อยมากอันเนี้ยสีขาว เราชอบแว่นสีขาวรองเท้าขาวเสื้อขาวทุกอย่างขาวหมดเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจบริสุทธิ์และใสสะอาด
แต่ข้างในดำนะ
ไอ้บ้าข้างในดำข้างในอะไรตรงไหนดำบ้างครับ
หัวนมดำ
ฮะ
หัวนมดำมาก <laughs>
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ก็ใส่บ่อย นี่ครับ อันนี้นะครับยี่ห้อชื่อว่า President นี่นี่
ค่ะซื้อ
ไอ อันนี้อีกอันหนึ่ง แว่นนี้เป็นเอ่อ rayban นะครับที่ชอบใส่เหมือนกันนี่
ไหนดูสิโอ้โหอ่ะแรปซิสมมติขึ้นคอนเสิร์ต
ตลกอะไม่ตลกอะไปไกลๆทางนู้นเดี๋ยวโดนตบอะยังไม่จบอะกี่ตลบฮะไทเทฟังแล้วมันไม่มีสบอารมณ์อะ อันนี้อีกอันหนึ่งที่ได้มาเป็นวินเทจนะครับคอมมานโดนะฮะยี่ห้อคอมมานโดใส่ให้ดูก่อน ฮึ
เหมือนเนิร์ดไปอ่ะ
เออเนิร์ดนะแบบสลิดดับอันนี้ก็เป็นอีกแว่นหนึ่งที่เป็นวินเทจเหมือนกันอ่ามันสลิดเหมือนกันแว่นนี้แว่นนี้ชอบเหมือนกัน ใส่แล้วแบบว่าดูแบบว่าเออเป็นเจเจดีถ้าผู้หญิงสลิดสลิดเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ นะอย่างนี้ โอเค นะครับ อันนี้ก็ชอบอีกอันหนึ่ง ชูบ นี่เป็นไง ซูมเข้าซูมออกอันนี้ก็โอเคนะครับเข้ากับหน้าตา มากๆชุดนี้หมดแล้วแล้วมีฝั่งนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะเพราะว่าชอบทรงมันคุณภาพดีด้วยไม่แพงเลย I'll do I'll do
เอาดู
เออนี่ I'll do you I'll fucking do you นี่แว่นนี้ได้ ถึงมันจะถูกก็เหอะเราต้องรักมันอันนี้นะครับ Tobo อันนี้แบบ vintage looking นิดนึงนะครับถ้าใครชอบ ใครอยากจะได้นะก็หลังไมค์มานะครับอันนี้คือเอ่อยี่ห้อมุกนะฮะมุก
อ่ะอันนี้
หลังไมค์มา ดี เอ็ม มาได้
สนใจปล่อยต่อใช่ไหม
ที่อ่าที่เอ่อ ไอ จี ของ Day นะฮะมาได้เลยอันนี้คือของ Ellen Walker นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะใส่ให้ดู อันนี้ก็เข้ากับทรงผมอันนี้มากเลย อือหือไอสัตว์หล่อสัตว์อ่ะเย้ยใครหล่อสัตว์นี่ แป้ง
โห
สีเขียวครับ นี่เป็นไงล่ะ
หล่อมากเลยอ่ะ เพื่อนเรายังไม่เห็นผมทรงนี้ใช่ป่ะ
เพื่อนยังไม่เห็น
เอ็มเอ็มมานี่เลยดิขึ้นขึ้นมานี่แป๊บนึง
ครับ
อ้า หล่อไหม
สวัสดีครับ
โอ้โหหล่อไหมเหมือนท่านขุนปะ
จริงเหรอพูดเล่นนะอ่ะ อันนี้อันหนึ่งนะครับ Infinity กรอบมันจะเป็นกรอบไม้ทั้งหมดเลย อันนี้ไม่ขายแน่นอน
พี่เดย์แบบผมทรงเนี้ยทำอะไรก็หล่อเห็นปะ
อันนี้แบบวินเทจมากนี่ ทรงอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
เออ
แย่เมื่อคืนโทรไปหาแม่ แม่บอกว่า ตัดผมทำไมลูก หล่อจัง
เพราะว่า
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้แว่นนี่ก็จะต้องได้ใส่เยอะขึ้น นี่ Prada
อืม
Prada รุ่นนี้นี่เบามาก
จริงเหรอ
Prada เป็นแบบวินเทจ Prada นะฮะ
โอ้โห
นี่นะครับ Prada เรียบร้อยใส่สูทโอ้ยอ่ะและนี้ของ Babe Bathing Ape อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ภูมิใจเสนอชอบมากเพราะว่ามันเป็นลายทหารอันใหญ่ๆนะคืนนี้เดี๋ยวจัดให้ทีหนึ่ง
อ่า โหพี่เดย์ แล้วทัวร์ไปหมดแล้วเนี่ยอีบ้า
<laughs> แล้วนี่อีกอันหนึ่งที่แบบว่าใส่บ่อยตั้งแต่สมัยก่อนมานานมาก ชอบมากเวลาแว่นของสปายเวลาไปเล่นสงกรานต์อ่ะเนี่ยเราไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเราก็จะใส่เพราะว่ากันนงกันน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็มันทนด้วย
อืม
นี่อันนี้
รู้ไหมว่า
อืม
แว่นเนี้ยมี story แว่นเนี้ยเป็นแว่นที่พี่เดย์กับหวานเจอกันตอนสงกรานต์ที่เราปะกลับมาปะกันแล้วเธอใส่แว่นอันเนี้ย
ทำไม อ่ะเหรอยูจำได้เหรอ <laughs> ฮะ
ใช่ แต่ช่วงนั้นฉันไม่ได้สนใจเธอไม่ต้องมาทำเป็นแบบฉันจำได้หรอหรอก
อืม
ท่านขุนถวายตัวไหมคะ
จ้ะโดนวางอันหนึ่ง
อ่ะใครที่สนใจก็แบบ ดี เอ็ม มาเองเนาะ
อันนี้ก็วินเทจอันหนึ่งของ Lacoste นี่จะใส่ให้ดู อันนี้โอเค แบบว่าวินเทจ looking อะ
อืม
รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวด้วยนะเนี่ย กว่าจะ convince ให้คนคนนี้ซื้อได้ convince หวาน
คอนเวนต์ใคร
เอาอันนี้เหอะที่รัก เอานี้เหอะ นี่ อันนี้ชอบมาก
แต่สรุปหวังก็ใส่ไม่ได้
นี่นี่เราชอบมาก อะไรแบบเนี้ยมันชอบมากเลยนี่เห็นไหม
อืม
อืมนะอันนี้ก็อันนี้ก็ของ Alexander Queen นะฮะ ชอบที่ว่ามันมีไอ้โอ้โหกะโหลก
ตัวหัวกะโหลก
สกอร์อยู่นี่ตรงนี้นะ
อืม
อันนี้ของ Versace ปุ้งนี่สีดำอันนี้คลาสสิกนะครับ เพราะว่าความคลาสสิกของ Versace เนี่ยมันอยู่ที่นี่แหละ Mendoza นี่แหละ โลโก้ของเขาอะชอบมาก นี่เอาไปโอ้เออว่ะ ไอ้เหี้ยหัวนี่มันใส่แว่นอะไรก็ได้นะเนี่ย
อือหือ
อ่านี่อันสีแดง Versace อันสีแดง นี่อันนี้อ๋อนะลุคใหม่สุอันนี้อีวิสุอ่าดูอีวิสุอันนี้มันก็จะมี
อ่ะดูอีวิสุก่อนสิ
reflect นิดนึง
อืม
เออ อันนี้เอ่อ Cazal นะฮะ
ภาษา
หรือ Cazal เป็นแว่นวินเทจยี่ห้อหนึ่งที่ทุกคนอ่ะจะรู้จักกันดีแวบต้องหันต้องหันมองด้วย เดี๋ยวอันนี้ ดี เอ็ม เข้ามาได้นะ cazal นะครับนะฮะ ดี เอ็ม เข้ามาได้ เดี๋ยวเราคุยกันว่าราคาค่าเจ็บปวดมันจะเท่าไหร่นะฮะอันนี้นี่
อืม อืมอืม
ดูนี่ดิหลุยสีขาวอ่ะนี่นี่อันนี้ก็เป็น นางแมวเหมือนกันแต่ชอบชอบเพราะว่าแว่นมันสีขาว แล้วก็แน่นมากนี่นะ โหนี่แค่พูดถึงเรื่องแว่นนี่ก็หมดไปแล้วนะ อี พี หนึ่งนะเนี่ยอันนี้รักมากอีกอันหนึ่ง
เป็นคนบ้าแว่น เก่าไปใหม่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โห พี่เดย์
อันนี้ได้แล้วเนี่ย อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็วินเทจอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้น่าจะหล่อนะหวันว่า
อันเนี้ยซื้อเพราะว่าดูไกลๆแล้วเฮ้ยเหมือน Versace ว่ะไม่ใช่ เป็น Continental นี่อันนี้อ่า
ไหนดูดิ
นี่เป็นไง
ตอนนี้หวันว่าหวันชอบไม่ไม่อันนี้มันเป็นแบบคอลเลกชันใหม่แบบ
ใส่โชว์บ้างดิ เฮ้ย
Christian Dior
เอออันเนี้ยชอบอันนี้มันแน่นๆดีนะเราใส่แว่นอะไรก็ได้ นี่อันนี้ยังได้อยู่ อันนี้ก็โอเคนะแบบว่าใส่ถ่าย fashion ไง ไม่เราเราจริงๆใส่อะไรได้ผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้จริงๆแล้วนะผู้ชายบางคนจะไม่กล้าใส่
อืม
ทรงผู้หญิง
อืม แต่ you
แต่เราอ่ะกล้าใส่
แต่ you ผมทรงเนี้ย you ใส่อะไร you ก็หล่อบอกเลย
มันนี่ใส่ยังไงอ่ะมัน
โอเค เดี๋ยวเรา
เก็บให้ด้วย
เออ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากัน พี่เดย์เขาจะชอบแบบแนวแบบ street เสื้อผ้าแต่งตัวเป็นแนว street แบรนด์เนมผสมกับตลาดนัด หรือบางทีก็ตลาดนัด แต่ทำให้ดูเป็นเหมือนแบรนด์เนมก็ได้
อืม
ใช่ป่ะ
แล้วก็แว่นสองอันนะถ้าสมมติใครที่สนใจก็ ดี เอ็ม เข้ามาได้นะ มีเอ่อมุกส์แล้วก็มี
อืม
cazal
อืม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 
นะฮะ ดีมามา
โอเค นั่นแหละค่ะ ตามนี้
โอเคนี่ก็คือโซนเสื้อยืดนะฮะแล้วมีสเวตเตอร์อยู่ข้างบนนี้
อืม ขอดูเสื้อที่พี่เดย์แบบ ใส่เล่นคอนเสิร์ต
แต่นี้โชว์นี้ก่อนได้ไหม
อ่าได้
ไอเนี้ยตัวเนี้ยใส่บ่อยมากเวลาเราไป เอ่อทัวร์คอนเสิร์ตหรืออะไรขึ้นรถตู้ไปขึ้นเครื่องบินอะไรเนี่ยเสื้อตัวนี้จะใส่ตลอดเพราะว่ามันใส่สบายแล้วมันเก่ามากของ Ed Hardy ก็มันมันมันใส่สบายไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะโหมันโคตรของสุดเลยตัวนี้
อ่าอันนี้คือตัวที่ใส่บ่อยเวลาแบบขึ้นรถตู้ขึ้นรถลงเรือ
เออ เสื้อวินเทจอีกตัวหนึ่งที่รักมาก Levi Big E เรียก Levi Big E คนที่ดูเป็นก็ดูเป็นจริงแต่นี่แบบอืมอันนี้
มันชื่อรุ่นเหรอ
เออใช่ Levi Big E เพราะมันจะมี ตัวหนังสือตัว E ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีอันหนึ่งที่เสื้อที่ใส่ในปกไทเท อันนี้ custom เองนะ
อ่า
นี่ทำเองนะเนี่ยนี่มีเลขเก้าด้วยตรงนี้เลขเก้า แล้วเราไปซื้อลูกปงลูกปัดมาติดเองแล้วข้างหลังนี่นี่ข้างหลังพร้อมยัง
อืม
ปูนี่ก็เรา thaitanium มาแปะนะครับ
ไทเท เนียม
อืมถ้าใครอยากจะได้เสื้อตัวนี้
ประประมูลประมูล
ก็ ไม่ขาย
<laughs>
อ๋อนี่นี่นี่เสื้อตัวนี้ชอบมากด้วยนี่เอ้เสื้อตัวนี้ชอบมาก
รุ่นหกดาว
นี่นี่เสื้อตัวนี้
รุ่นหกดาวนี่หมายความว่า
ได้แชมป์หกครั้งเอออ่ะนี่แหละ
อ่าโอเค
นี่ประมาณนี้
อ่ะอันนี้คือเสื้อตัวโปรด
นี่นี่อ่ะ นี่ตัวนี้เออเราใส่เล่นคอนเสิร์ตนี่ตัวนี้ เอ้ ใช้ได้ปะ
อืม ใช้ได้
กับทรงนี้ได้นะ
อืม
Elvis Presley
อืม เอลวิสไปอีก
ก็มีคนบอกว่าชอบสไตล์การแต่งตัวพี่เดย์มากเลยแต่จริงๆแล้วสไตล์การแต่งตัวเราก็ธรรมดานะ
อืม
Be yourself ให้มากที่สุดก็คือเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ
อืม
สไตล์ของเราก็ประมาณ street wear แบรนด์เนมเราก็ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งนะมันก็แพงใช่ไหมแต่เราชอบเอ่อ vintage second hand ซะส่วนใหญ่ ก็มีบ้างที่เอ่อซื้อมาแพงๆอะไรเงี้ย
พาวแพงก็ไม่กล้าใส่ไง
อย่าง
ต้องมานั่งระวัง
เออใช่
ใช่ป่ะ
โอ้ยตัวหนึ่งหกเจ็ดหมื่นก็ไม่ไหวนะ
เอออ่ะ
ให้ดูไป
อย่างนี้คืออะไร
อย่างนี้ก็คือ
นี่คือแต่งแล้วไง
อย่างนี้ก็แบบว่าสบายๆอยู่บ้านแบบว่าเอ่อ
สบายสบาย
easy easy going
อ่ะ แต่งตัวอยู่บ้าน สมมติแต่งอย่างนี้แล้ว แล้วใส่รองเท้ายังไง
ง่ายๆเลย Air Force
แอร์ฟอร์ สีขาว
Air Force สีขาวเออ
เป็นผู้ชายที่มีเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็ไม่มีความเป็นระเบียบเลยอะแล้วนี่นี่คือแบบโซนของเขานะ ยังมีชั้นสามอีกนะ แต่ตู้หวานอะ แบบ เออ
ง่ายดี
เนาะก็รองเท้าขาว กางเกงน้ำเงิน
อืม
แล้วก็เสื้อน่ารักนิดนึงอะแล้วมีอย่างเงี้ยต้องมีแว่นมีหมวกป่ะหรือมันจะเยอะไป
มีแว่นต้องมีแว่น
ต้องมีแว่น
แว่นนี้โอเคไหมล่ะ
ไหนดูซิ
แว่นนี้ก็ยังได้อยู่ ใช่วัยรุ่น
เสื้อตัวนี้น่ารักมากเลยอะ
พี่เดย์อ่ะ
ของ norm ป่ะคะ
ใช่ของ norm
สวย น่ารัก
เออเพราะว่าพี่เดย์อ่ะ ชอบแต่งตัวน่ารัก
<laughs> อืม
จะแต่งตัวแบบสบายๆให้ดูอีกสักชุดหนึ่งอ่ะเลือกมาตัวหนึ่งแล้วเราก็จะ mix ให้เข้ากัน อย่าไปประหลาดมากนะอ๋อสีนี้เหรอ
อืม
อ๋อโอเค
อ่ะ
โอ้ชอบยี่ห้อ Norm ด้วยอันนี้เลอะนิดนึง
สมมติอ่ะอ่ะสมมติอันนี้จะไปขึ้นคอนเสิร์ต ก็ street ถูกป่ะ
ใช่
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวจะใส่เสื้อนี้ข้างในเข้าไป
ตอนตอนนี้เราได้กางเกงแล้ว โจทย์คือเสื้อสีเขียวตัวนี้นะคะ
โอเคอ่ะ นี่ อย่างนี้แล้วก็รองเท้ารู้ใช่ไหมจะต้องเป็นรองเท้าอะไร
สีเขียว
<laughs> นี่
ไนกี้สีเขียว
ไนกี้สีเขียว
กางเกงสีขาว
อ่าแล้วขาดไม่ได้เลย
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
นี่คือแต่งตัวแบบเล่นคอนเสิร์ต
นี่
อยู่ไกลหลังร้านก็ยังเห็น
เอออันนี้ใส่เล่นคอนเสิร์ตนะฮะ
โอ้โหเท่
ไม่ใช่ไม่ใช่วง Buddha Bless นะ <laughs> เขียวมาก
หล่อพี่เดย์
เขียวมาก
แล้วถุงเท้าต้องใส่ปะ
อ้าวเฮ้ยต้องใส่ดิ
ถุงเท้าต้องใส่สีอะไร
แล้วอย่าลืมนะใส่กางเกงในด้วย
<laughs> มันก็เข้ากันเนาะ
เข้าถึงแบบสีเขียวต่างกันแต่ถ้าสมมติเราใส่ให้มันเป็นอ่ะมันก็จะเอ่อเข้าเป็นอย่างเงี้ยโอเคเข้าเซ็ตดูดิสีดำนี่มันก็มีดำอะไรอย่างเงี้ยสีคงสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับชอบไหมคอมเมนต์มาว่าชอบชุดไหนสุด
เดี๋ยวพาไปดูอีกชุดหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูชุดหนึ่งถ้าอยากจะใส่สีจี๊ดจ๊าดบ้างเอาเป็นสีแดงได้ไหมอ่ะสีแดงไหม
อ่ะถ้าอยากแลดถ้าอยากแลดใส่กางเกงสี
สีแดงได้ไหม
ได้
เอาสีแดงนี้นะ
อืมอันนี้แม้แดงส้มไหมจี๊ดจ๊าดกว่าป่ะ
อ่าได้แดงส้มได้ได้เอามากางเกงนี้นะเอาแบบสบายๆสุดเดี๋ยวจะเลือกอันนี้เลย
อ่ะ กางเกงสีสีแสดเนอะ
สีอ่ะใส่ตัวนี้แล้วกัน
อ่ะอ่ะ
นี่เอาอย่างนี้เลย
โห
โอ้ใส่อย่างนี้ให้ดูก่อน เปิดเข้าไปสีนี้กับสีนี้ก็เข้ากันนะแล้วเดี๋ยวรองเท้ารองเท้าเราก็ใส่คู่นี้ไป
อืมสีอะไรคะ
เออสีขาว
ถ้าใครไม่มีขาวก็เทาได้ใช่ไหมอ่า
นี่อย่างนี้แล้วก็ถ้ามันหนาวจริงๆมันจะต้องมีทรงมีสร้อยโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะ
เออแต่งแบบยังไม่เต็ม
เบาๆยังไม่เต็มยังไม่เต็มยศ
ยังไม่เต็มยศ
เออ
อืมอันนี้สำหรับอยากคนอยากแต่งตัวแรดแรด
อ่ะนี่แล้วก็หาแว่นอันหนึ่งช่วย
เออพี่เดย์หล่อมาก
นี่ นี่ครับชุดนี้เลย
นี่โอ้ต้องต้องเก๊กปากด้วยอ่ะ อ่ะเราหวานถามนิดนึงสมมติว่าถ้าเกิดเราอ่ะเราเราไม่อยากใส่เสื้อสีขาวแล้วเราเอาสีอะไร adapt กับสีนี้ได้บ้างเหลืองเหลืองนี้เหรอเหลืองมะนาวนี้ป่ะ
นี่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 อันนี้ โน่นนี่อันนี้
เอาเหลืองแบบนี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวลองให้ดูติดอ่ะ
เออแต่ถ้าเป็นพี่เดย์ไงพอด้วยความที่เราเป็นศิลปินเราต้องแบบ
อ่ะใส่สีเหลืองให้เลย
แต่งอะไรให้คนเห็นแล้วคนก็ต้องทัก
อยากได้สีเหลือง
ก็ได้อยู่นะเหลืองแดงเอ้ย
โอ้ยทรงผมพังหมดแล้วอ่ะ ไว้ดีนะ
เฮ้ยได้อยู
อ่ะ
่
วงบูดาเปสต์อ่า
รองเท้าก็สีนี้เลย
ใช่ได้อยู่เออ
เฮ้ยพี่เดย์แต่งอย่างนี้ดูเด็กมากอะ เหมือนเหมือนเหมือนแรปเปอร์แบบเพิ่งเข้าวงการชอบการแต่งตัวอยู่แนวนี้นะมันรู้สึกว่าอยู่แบบเด็กอะแล้วก็ชอบแว็กซ์มากแว็กซ์มันไม่ร่วงเลยอะเฮ้ยดีอะที่ไปตัดผมที่ร้านโอบอยใช่ป่ะแว็กซ์แว็ก
ก็เด็กอยู่แล้ว อืม ใช่ร้านโอบอย
แว็กซ์เขาดี
ถ้าใครสนใจก็จะไปตัดผมไปตัดผมร้านนั้น
อย่าลืมซื้อแว็กซ์นะถ้าไปตัดผมร้านนั้นน่ะ
<laughs> เดินแป๊บนึงนะ
ก็นั่นแหละก็สำหรับใครที่ชอบการแต่งตัวแนวแบบ
นะ
street ware เนาะหรือชอบการแต่งตัวพี่เดย์ก็มันก็ไม่อะไรมากหรอกแค่
อืม
mix and match ให้มันถูกสีแค่
แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเวลาแต่งตัวแบบสีสันอะไรเงี้ย
อืม
มาปุ๊บปั๊บปุ๊บมันคิดไม่ทันหรอก ต้องเตรียมเอาไว้นะตรง
ก็คือต้องมีการ fitting ก่อน
นี้ตรงนี้ ถ้าง่ายๆก็สีขาวสีดำจบไปง่ายๆ
ขาวดำ
เออขาวดำจบ
อืมง่ายสุด หล่อมากเลย
ก็เดี๋ยวต้องปิดรายการแล้วไง
เออก็ปิดสิก็ช่วยกันแชร์เยอะๆนะช่วยกัน subscribe ช่อง whatever day เยอะๆนะแล้วก็เอาให้ถึงแสนวิวนะคะส่วนโฆษณาก็ห้ามกดข้าม
<laughs>
แล้วก็แชร์กดไลค์เยอะๆๆๆๆช่องเราจะได้แบบว่ามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เพราะทุกวันนี้สิ่งที่ทำเนี่ยหวานคนเดียวที่เหนื่อย เนื่องจากหวานเป็นคนถ่าย ก็ถ้าเกิดไม่อยากให้หวานเหนื่อย ทุกคนก็ช่วยกรุณานะคะ หวานจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่หวานทำมามันแบบ มันดีอะแล้วมันก็แบบจะได้มีกำลังใจทำต่อไป เพราะทำเนี่ยก็ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลย โดนใช้งานหนักมาก ไปละ บ๊ายบาย
เอ้ย อย่าลืม subscribe นะ อย่าลืม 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 กดกระดิ่งด้วยแล้วก็ติดตามเราเป็น Family เดียวกับเราด้วยครับ whatever day.